ทางด้านผู้บัญชาการทหารบกย้ำอย่าเชื่อข่าวลือกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่เคลื่อนเข้ากรุงเทพเพื่อเตรียมการสวนสนามในวันกองทัพไทยเตือนสอรสควบคุมสถานการณ์ไม่ให้รุนแรงเหมือนกับปี ห้าสาม ไม่เช่นนั้นรัฐบาลต้องรับผิดชอบทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารบกไม่ตอบกระแสข่าวทหารจะปฏิวัติ
อ๋อก็ไปคือไปกลัวสิ่งที่มันมาไม่ถึงนะมองไม่เห็นก็อย่าไปกลัวนะถ้า ผมคิดว่าทุกอย่างมันมีสาเหตุหมดนะไม่ว่าจะทำอะไรกันก็ตามนะ อย่าพูดถึงเรื่องนั้นเรื่องเดียวนะทุกเรื่องอ่ะมันต้องมีสาเหตุหมดความขัดแย้งเกิดขึ้นมันต้องมีสาเหตุมันต้องมีเงื่อนไขเพราะนั้นไปหากันให้เจอว่ามันอยู่ที่ไหน นะถ้ามันไม่มีเรื่องไม่มีอะไรมันก็ไม่มีเหตุไม่มันก็ไม่มีการ ไม่มีเรื่องนะ ก็เหมือนกับสมัยก่อนเขาว่าอะไรนะ อีกาใช่ไหม วัวใช่ไหม ถ้ามีแผลก็มีอีกาก็มาจิกหลังอะไรทุกวัน ถ้าไม่มีแผลมันก็ไม่มีอีกานะ ผมคิดว่าวันนี้ทหารทำ ทำดีที่สุดแล้วคือการทำให้สถานการณ์มันหยุดนิ่งอยู่กับที่ อาจจะรำคาญบ้างเล็กน้อยนะ แต่อย่าใช้ยาแรงผมบอกแล้วเป็นไข้เล็กน้อยวันนี้ก็อาจจะเติมยาไปสักหน่อย นะอย่าเพิ่งใช้ยาแรงนะยาแรงแล้วมันอันตรายเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทำให้เกิดความแรงเกิดขึ้นคนนั้นจะต้องรับผิดชอบ
แล้วก็ในระดับล่าง
ทางด้านปลัดกระทรวงกลาโหมยืนยันทหารไม่ปฏิวัติแต่หวังให้เกิดปาฏิหาริย์มีจุดเปลี่ยนให้ทุกฝ่ายเริ่มต้นใหม่พร้อมปรับแผนการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ผมคิดว่า วันนี้ สิ่งที่ กระทรวงกลาโหมเนี่ยได้ทำบุญในวันปีใหม่ในวันนี้ ผมนึก
ส่วนวันชุมนุมชัตดาวน์กรุงเทพจะใช้กำลังตำรวจเป็นหลักทหารจะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานวอนให้กปปสเปิดเผยพิมพ์เขียวการปฏิรูปประเทศโดยกองทัพสนับสนุนให้รัฐบาลและผู้ชุมนุมหันหน้ามาคุยกัน